ถ้าเพื่อนนักเรียนคนไหนกำลังเครียดเรื่องการเลือกกลุ่มตัวอย่างในการทำวิจัยอยู่แล้วก็ ใจเย็นๆนะครับ วันนี้เราจะมาทำให้เรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องง่ายๆกัน พร้อมหรือยัง อย่างแรกเลย ถ้างานวิจัยของเราเน้นตัวเลข หรือที่เรียกว่างานวิจัยเชิงปริมาณ quantitative เราต้องมีกลุ่มตัวอย่างที่ใหญ่พอ เพื่อให้ผลลัพธ์น่าเชื่อถือ วิธีง่ายๆ คือ สุ่มตัวอย่างแบบง่ายๆ ให้ทุกคนมีโอกาสถูกเลือกเท่าๆกัน หรือจะแบ่งกลุ่มก่อน เช่นแบ่งตามคณะและแล้วค่อยเลือกออกมาให้เท่าๆกันก็ได้ ยังมีสูตรคำนวณทางคณิตศาสตร์ช่วยเลือกขนาดกลุ่มตัวอย่างที่เหมาะสมด้วยนะ ถ้าอยากได้ข้อมูลแบบเจาะลึก หรือที่เรียกว่างานวิจัยเชิงคุณภาพ ไม่ต้องกังวลเรื่องจำนวนคนเยอะๆ เน้นคุณภาพ เลือกคนที่มีประสบการณ์ตรงจริง ๆ หรือจะให้คนที่เราสัมภาษณ์แนะนำคนต่อไปก็ได้ เหมือนการปั้นหิมะให้ใหญ่ขึ้นเรื่อย แล้วถ้าอยากได้ทั้งสองอย่าง ก็ใช้แบบผสมผสานไปเลย เริ่มจากสำรวจกว้างๆด้วยแบบสอบถาม แล้วค่อยเจาะลึกด้วยการสัมภาษณ์ทีหลัง สรุปสั้นนะครับ เชิงปริมาณ เน้นจำนวนเยอะ สุ่มเอาเลย เชิงคุณภาพ qualitative เน้นเจาะลึก เลือกคนที่มีประสบการณ์ เลือก time zone ส่วน E ห้า P แบบผสมผสาน mixed ก็ใช้ทั้งสองแบบเลย เคล็ดลับพิเศษ อย่าลืมอธิบายเสอว่าทำไมถึงเลือกวิธีนี้ เพราะนี่แหละที่จะทำให้คุณครูหรืออาจารย์ประทับใจ เห็นไหมล่ะ การเลือกกลุ่มตัวอย่างก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย